สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ช่องเสี่ยจอแมคโครสายเขียวนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราขับรถมาดูบ่อนะคะ ขี่รถจากแคมป์มาดูบ่อ ฝั่งนี้นะคะ เราไม่ได้ทำงานมาประมาณสามวันแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกอ้าวกล้องไม่โฟกัส ฝนมันตกนะคะ ก็ เลยหยุดงานนะคะรถแมคโครก็ทำงานไม่ได้นะคะ มากับผู้ช่วยนะคะ เจ็ด เจ็ดครับ ผู้ช่วยเจ็ด จาก ที่ทำงานไปถึงแคมป์ก็ประมาณ อ่าร้อยเมตร ประมาณร้อยเมตรได้ อันนี้ก็ รอยเขาทำไว้วันนี้ก็สูบน้ำเอ้ยสูบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละน้ำเพราะว่า ฝนมันตกแล้วน้ำมันเต็ม แล้วก็ต้องสูบออกนะคะ นู่น เดี๋ยว พาดู เดี๋ยวพาลงไปข้างล่างค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะ มันก็เป็นน้ำอยู่อย่างเงี้ย มันก็เลยถ้าเอารถแมคโครมาทำมันก็จะไม่จบนะคะ ก็เลยหยุดสูบน้ำก่อนนะคะ ฝนมันตกมันตกติดต่อกันนะคะก็เลยแบบ น้ำมาเพียบเลย ฝั่งนู้นก็รอยแมคโครเขา ทำไว้นะคะเอ้าอะไรล่ะ นี่ผู้ช่วยนะคะ ดื้อมาก นี่ก็เอาสูบมาสูบน้ำออกก่อน เอา ยื่นปะ ไปดูฝั่งโน้นกันปะ อันนี้เดี๋ยวขี่ขี่รถดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าลงไปข้างล่างไม่ได้เลยผู้ช่วยมาเราถ่ายอะไรไม่ได้เลย งอแง ไม่ไม่ เนี่ย วุ่นวายมาก วุ่นวายไหม ฮะ วุ่นวายไหม วุ่นวาย คนวุ่นวาย
ไม่โ
นี่นะคะ ก็ ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ลงมืออีกวันไหนนะคะ เพราะว่าถ้ารอดู ฝนออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาทำอีกก็จะ เปลืองน้ำมันไปเปล่าๆเลยนะคะตรงนี้ ถ้าแบบ ฝนก็ตกแล้วถ้าทำ ดินมันก็ไหลลงเหมือนเดิม ปลาบ่อนี้หนูยังไม่ได้กินเลยนะตั้งแต่มาน่ะ โหบ่อตั้งใหญ่ตั้งโตมันมันเป็นบ่อ ประปาหมู่บ้านนะคะอันเนี้ย เขาก็ยังใช้น้ำกันอยู่นะตรงที่มีน้ำเยอะๆตรงนู้นอ่ะ เขาก็ยังปั่นใช้กันอยู่ น้ำก็ยังใสยังอะไรนั่นแหละ เอา แต่ฝั่งนู้นน่ะมันเป็นดินแข็ง แต่ว่า เลนมัน มันลึก เลนมันประมาณเมตรกว่านี่แหละมั้งไม่แน่ใจ นั่นน่ะ พอทำมาแล้วมันก็สไลด์ลงเหมือนเดิมนั่นน่ะ มันเป็น น้ำเนาะ มันเป็นน้ำเป็นอะไรมันไหลลงมามันก็สไลด์เหมือนเดิม แต่ก็ยังดีที่ว่าเอาดินขึ้นมา มาตากมาอะไรด้วย รอยอะไรน่ะ ฝั่งนู้นโอ้ย้อนแสง โอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะยังไงหนูก็ขอฝากกดติดตามช่องเสี่ยจอมแม็คโครสายเขียวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะบางทีหนูก็ ไม่ค่อยได้มาถ่ายนะคะเพราะว่ายุ่งกับ ผู้ช่วยนะคะเนี่ยผู้ช่วยคนเนี้ย ผู้ช่วยเจดหันมาหน่อย หันมาหน่อยเร็ว หันมาหน่อยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายให้กล้องหน่อย บ๊ายบายเร็ว ไม่ฟังแหละ ยังไงหนูก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณค่ะ